ได้
จะใช่เมนูที่เรารู้จักไหมใช่ไหมครับช้อนหายอ่ะ
มันจะฮามากถ้าแบบ ไม่โดนปาก
ใช่มาแกสมิดา
เฮ้ย มันอร่อยมากอ่ะ
ข้าวใช่ไหมคะ
เนื้อสัตว์หมูติดมันหน่อยๆ
ผักกาดใช่ไหม
มีหัวหอมด้วยอ่ะ
เหมือนจะมีเห็ดด้วย
หอมชัดเจนเป็นกลิ่นของน้ำมันงา
นึกถึงซีรีส์หลายเรื่องเลยค่ะที่คนเกาหลีชอบกิน
คล้ายๆแบบพุลโกกิ
เดาว่า ข้าวผัดกิมจิแน่นอน
ข้าวหมูอบข้าวอบผักอบกิมจิ
ข้าวผัดกิมจิแล้วกัน
บิบิมบับใช่ไหมคะพี่บิบิมบับแน่นอนค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ครับ
อันก็เหมือนข้าวผัดกะเพราเกาหลีแน่ๆเลย บินบินแบบ
ค่ะ บิบิมบับ
บิบินแบบ
ปีปีปับ ปีปีปับ
มันใช่ข้าวผัดกิมจิไหม
ใช่ เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะบิบิมบับ
อ๋อใช่เลยเหมือนที่เห็นในซีรีส์
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อมีขายที่ไหนอะครับ